ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ไม่รู้จะเอาของอะไรมาให้ FC ชมดีจริงๆก็จะมีของเก่าจากเมื่อวานหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ FC นี่ก็จะเป็นของเก่าเมื่อวานของเก่าเมื่อวานนะครับ แล้วก็นี่ก็ของเก่าเมื่อวานเหมือนกันนะครับ FC วันนี้ผมขออนุญาตมาเปิดราคาเดียวกันก็แล้วกันนะครับ FC เอาขอเนี่ยทุกองค์เนี่ยองค์ละ 1,500 บาทแล้วกันนะครับ FC เอาแบบเปิดกันแบ่งปันเลยนะ FC ส่วนดอกนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิณนะเป็นน่าจะฝาบาทนะ FC ผมเปิดไว้ 2,500 บาทแล้วกันนะครับเอา 2,500 บาทพอนะดอกนี้เก่านะครับได้มาแบบมันบ้านานแล้วนะครับได้มาน่าจะก่อนช่วงฝึกงานอีกนะครับ ได้มา หลักหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ FC เนี่ยน่าจะเกือบปีได้แล้วนะ น่าจะปีก็กว่านะ FC ผมว่านะผมก็จำไม่ได้ลืมเหมือนกันนะครับ ผมตีเป็นตะกรุดฝาบาทพ่อพิษนะครับ FC ท่านใดชอบนะครับเนี่ยผมเอา 2,500 บาทพอจริงๆอยากจะเปิดแพงๆสัก 3-4 พันนะครับ คลิปนี้พอดีเมื่อวานเปิดบินไปได้แค่2องค์นะ FC วันนี้ผมก็เลยเอามาเทนี้แล้วกันนะครับองค์นี้นะครับเมื่อวานเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้ววันนี้เอาราคาเดียวนะครับ 1,500 บาทชื่นชอบถูกใจทักมาได้นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ เนื้อหาดีนะครับเหมือนจะเคยลงรักลงอะไรมานะเนี่ยพอเศษคราบรักเขาก็ยังมีเกาะติดอยู่นะครับ ถูกใจนะครับองค์ไหนสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ 0811237716 นะครับองค์นี้เนื้อหาโคตรดีเลยนะ FC เมื่อวานมีทักมาถามมาอยู่แต่ราคายังไม่โดนใจนะครับเนี่ยผมขอเอาราคาสุดท้าย 1,500 บาทนะครับทักมาก็ได้เลยนะครับ FC คลิปนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับไม่อยากให้พลาดกัน ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนะครับโอ้โหหน้าแบบนี้เก่าบึกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ FC ชื่นชอบทักมาได้นะครับองค์นี้พิเศษเดี๋ยวท่านใดชื่นชอบเดี๋ยวจะส่งอะไรให้ดูหลังไมค์ด้วยนะครับ ถูกใจเดี๋ยวส่งให้ดูหลังไมค์องค์นี้นะครับ เคยเอามาลงไว้แล้วนานนานแล้วนะครับนานจนผมลืมแล้วพอดีวันนี้กลับมาที่บ้านมาเจอบนหิ้งพระนะครับก็เลยหยิบขออนุญาตหยิบท่านมา ปล่อยแล้วกันนะครับ โอ้ FC ดูเนื้อหาเขาดิ โคตรเก่าเลยนะครับ โคตรเก่าเลย เอาองค์ละ 1,500 บาทพอ ต่อมาองค์นี้นะครับผมก็เปิดไว้แพงเหมือนกัน เนี่ยถ้า 1,500 บาทไม่โดนใจนะคลิปนี้ก็น่าจะราคาเกินแล้วนะครับ FC เนี่ยคลิปหน้าผมไม่ปล่อยให้แล้วนะ 1,500 บาทเนี่ย ถูกใจสามารถทักมาได้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีองค์ไหนถูกใจนะครับ บอกได้เลย เอาแบบแบ่งปันเลยคลิปนี้นะครับ แบ่งปัน ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขตนะ พิมพ์นี้ท่านใดยังไม่เคยได้นะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์ B หรือเปล่านะครับ FC มีแต่งบ้างแต่งข้างด้วย เมื่อล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อน FC มาปิดพิมพ์นิยม เอ้ยเป็นพิมพ์อันนี้ไปน่าจะพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A ไม่แต่งข้างไม่บั้งจีวรอะไรเนี่ย ผมว่าจำพิมพ์ไม่ค่อยได้นะครับเขาปิดไปโอ้โหอันนั้นแบ่งพระอาจารย์ไปแบ่งปันมากเลยนะครับ ราคาใช้ได้นะครับ คลิปนี้ผมเอา 1,500 บาทพอนะครับ ท่านใดชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ ผมเคยเปิดไว้แพงอ่ะ 3-4 พันนะครับ FC เนื้อหาแบบนี้ FC หายากนะครับ ในราคาแบบนี้นะ เนี่ยไม่ดูถ้าผมไม่ดูเก่าไม่ดูแท้ผมไม่เอามาลงหรอกนะครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หรือจะโทรมาก็เบอร์ 0811237716 นะครับ FC องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์แปลกเมื่อวานนะครับ ถ้าท่านใดเอานะครับ ผมเปิด 1,500 บาท สามารถลดได้นิดหน่อยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แปลกแล้วกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะผมว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาน่าจะสามชายบางคาเรานี่แหละนะครับ เป็นกูเจดีวัดบางคาเรานะ แต่พิมพ์นี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเขาไปล้อมาจากอะไรนะ จริงๆนี่ถ้าเจอพวกของแปลกๆเงี้ยเป็นของชอบของผมเลยนะครับ ก็คิดว่า FC น่าจะชอบเหมือนกันนะ แต่เมื่อวานก็ยังไม่มีท่านใดมาสอบถามนะ องค์เนี้ยไม่รู้ว่าองค์นี้จะเป็นเนื้อคู่ของใครนะครับ ก็ลองทักมาถามดูกันนะครับ FC นะครับไม่ต้องเกรงใจ ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมดูยากค่อนข้างยากนะ FC ตีเป็น A แล้วกันนะครับ ผมตีเป็นพิมพ์นิยม A นะครับน่ารักดีนะครับ มือรองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมก็เลยตีเป็นนิยม A เนื้อหาดีนะครับเก่าถูกใจแน่นอน สวยไม่แพ้องค์ไหนเลยนะครับ อาจจะส่องไม่ชัดหรือยังไงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ FC พอดีกล้องที่ผมเอามานี่ด้วยไฟด้วยอะไรด้วยนะครับ อาจจะไม่ครบไม่พร้อมนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ถ้าอาจจะดูขัดลูกหูลูกตา FC นะครับ ผู้ทวดองค์นี้เมื่อวานเปิดไว้ 2,500 มั้งนะครับ วันนี้เอา 1,500 พอ ขอ 1,500 นะครับ FC หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ องค์นี้ได้มาแบ่งปันด้วยนะครับ FC ได้มาแบบแบ่งปันนะครับ เก่านะครับ ผิวนี่พวกคราบดินคราบอะไรก็ยังเกาะอยู่เลยนะ FC นะครับ ท่านใดเข้ามาดูใหม่นะครับ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทั้ง 3,200 คนดูนะครับ ที่ยังติดตามชมอยู่ องค์นี้ก็ 1,500 บาทนะครับ รีบทักมาได้เลยนะครับ จริงๆ องค์นี้แอบกระซิบดีกว่าว่าเอามาล่อตาล่อใจ FC เลยนะครับ เนื้อหาแบบนี้เนื้อโลหะแบบนี้นะครับ โอ้โห ใครกล้ามาให้ FC ได้แบบนี้นะ เนื้อหาดีนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ จึ๊บจึ๊บพลิกดูใต้ฐาน โอ้โห คลาสสิกอีกต่างหากนะครับก้นเดือด ท่านใดโทรมาก่อนได้ปิดก่อนแล้วกันนะครับ องค์นี้ให้สิทธิ์คนปิดก่อนนะครับ ปิดปุ๊บโอนปั๊บนี่ผมให้เลยนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินเขาเรียกหลวงพ่อเงินปกโพท้ายน้ำนะครับ ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับ จริงๆผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นกันประมาณหลักกี่พันนะ ผมได้มาไม่แพงผมได้มาก็เฉียดๆพันละนะ แต่ผมก็ขอเปิด 1,500 บาทพอ พอดีผมอยู่พิจิตรนะ ผมก็หาทุนหาของพอได้เล่นไปนะครับ FC นะครับ จริงๆ หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยอยากจะเอามาขายสัก3-4 พันนะ FC แต่ว่าด้วยทุนด้วยกำไรด้วยกำลังของ FC ผมก็เอาเท่านี้พอนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโพนะครับ หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า โหองค์นี้ก็เก่านะครับ ผมเอามาจากหิ้งเลยนะ ผิวหิ้งเลยนะครับ แบบนี้ FC ดูพ่อคาบใบแดงด้วยพ่อคาบอะไรนะครับเนี่ย เนื้อเขานี่จะออกเป็นขันลงหินด้วยนะ เนื้อโลหะผสมขันลงหินพายเงินออกเป็นพายเงินขันลงหินอะไรประมาณนี้ด้วยนะ FC ดูชมเอานะครับ หลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะ ต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหเต่าตัวนี้ ถามว่าสภาพใช้มาดูเดือดไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาเหมือน เอาห่วงมาใช้เพื่อจะให้เลี่ยมใช้กันนะ ผมได้มาไม่แพงด้วยนะครับองค์นี้ผมก็เลยขอ 1,500 บาทแล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ในคลิปนี้สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะโอ้เนื้อหาเก่านะครับ FC แค่ผิวยังไม่ได้เปิดเฉยๆนะเนี่ยเนื้อโลหะถ้าผิวไม่เปิดเขาก็จะออกดำๆอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยเพราะคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยลึกมากนะครับ ลึกและคมด้วยนะ ถูกใจก็ใส่ราคามาได้นะครับ เอาเนี่ยเปิดราคาเดียวองค์ละ 1,500 บาทยกเว้นตะกรุด ต่อมาองค์สุดท้ายองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกเป็นพิมพ์อะไรนะครับลองดูก่อนความคมของท่านนี่มีนะครับ องค์นี้สวยเด็ดนะครับ สวยเด็ดมาก เนื้อหาดีนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อมวลสารดีนะครับ เนื้อดีมีมวลสารหลวงพ่อกวย เอา 1,500 บาทนะครับ คลิปนี้ไม่พูดเยอะนะครับ ถูกใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 081 123 7716 นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูแล้วถูกใจก็โทรมานะครับ คลิปนี้ขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ